ครับ ใครที่ได้ดูคลิปนี้แล้วนะฮะ ก็ แบบก็สงสารว่า ลำโพงโทรศัพท์หรือลำโพง ของแต่ละคนนะฮะ อาจจะแตกได้ ซึ่งตอนนี้รู้สึกว่า ลำโพงกู เสียงแปลกๆ สาเหตุเกิดจากคลิปนี้ใช่ไหม เพราะว่าตั้งแต่เปิดคลิปนี้ปุ๊บก็ เป็นเลย ผมจะแชร์ไว้นะฮะ ก็เนื้อเรื่องก็อยู่ที่ว่า มีไอเด็กเวรคนหนึ่ง ประเทศที่ไม่รู้ ไม่ใช่ประเทศอังกฤษแน่นอน คนไม่ใช่คนอังกฤษ แม่งหลอกคนมาฆ่าแล้วตัดหัวเขาแล้วก็ ประดับบ้านนะ
Проходи, в эту ебучую дырку становись!
ฟังจากเสียง
Хочу.
Пошли сюда!
คือประเด็นคือกูอยากให้มึงไปประกวด The Voice มากเลยอะเสียงมึงดีนะไอ้สัส ต้องแบบว่า <laughs> เบาเสียง เบาเสียงไว้แค่เนี้ย เฮียบ่นเฮียมึงเนี่ย สะใจตอนที่แอดมินเขาได้ลบบ้านแบบเนี้ย ไม่ได้ลบบ้าน แล้วเมื่อกี้นะอ๋อ สัตว์ มึงไปสมัครเข้าวง Slipknot ไป กูเชียร์มึงเลยจริงๆเอาไปละ แบตจะหมดบาย